หลังคลอด ถ้าน้ำนมน้อย นมหด ลูกเราแย่แน่ๆ อย่ารอช้า รีบมากระตุ้นน้ำนม ตั้งแต่ตอนท้องกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ ก่อนคลอด แม่ท้องหลายคนอาจกำลังกังวลว่าจะมีน้ำนมให้ลูกเพียงพอไหม เพราะหากน้ำนมน้อย น้ำนมหด ลูกได้รับนมไม่มาก อาจทำให้ขาดสารอาหารได้ ดังนั้นมาบำรุงน้ำนมตั้งแต่ตอนท้องกัน โดยอาหารกลุ่มนี้กันเลยค่ะ หนึ่ง กุ้ยช่าย เมนูกุ้ยช่ายมากมายที่แม่ท้องสามารถเลือกรับประทานได้ค่ะ ซึ่งกุ้ยช่ายช่วยบำรุงน้ำนมก่อนคลอด และช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีมากขึ้น ทำให้ร่างกายขับน้ำนมออกมาได้ดีนั่นเองค่ะ สอง ขิง เรียกได้ว่าเป็นเมนูต้นๆที่ช่วยเรียกน้ำนมได้เลยค่ะ เพราะขิงเป็นยาร้อน ช่วยให้การทำงานไหลเวียนของเลือดได้ดี ซึ่งส่งผลให้น้ำนมไหลเวียนได้ดีมากขึ้น ช่วยขับน้ำนมได้ตั้งแต่ก่อนคลอดเลยค่ะ สาม มะละกอสุก มะละกอเป็นผลไม้ที่หาทานได้ง่าย และเต็มไปด้วยวิตามินมากมาย แถมหวานหอมอร่อย รวมถึงเส้นใยอาหารมากมาย และเอนไซม์ที่ช่วยขับน้ำนมให้แม่ท้องตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยค่ะ สี่ หัวปลี เป็นอาหารที่แม่ท้องหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ เพราะหัวปลีมีส่วนประกอบของสารซาโปนินและแทนนิน ซึ่งช่วยเพิ่มฮอร์โมนโปรแลคตินในเลือด มีผลทำให้น้ำนมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ห้า ตับ ไม่ว่าจะเป็นตับหมูหรือตับไก่ ต่างมีปริมาณของธาตุเหล็กสูง ซึ่งช่วยบำรุงเม็ดเลือดแดง และแน่นอนค่ะ เม็ดเลือดแดงมากขึ้น ก็ส่งผลให้สร้างน้ำนมได้มากขึ้นด้วย อีกทั้งช่วยบำรุงเลือดไปยังลูกในท้องด้วยค่ะ หก ใบกะเพรา เนื่องจากความร้อนของใบกระเพราจะช่วยให้เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างน้ำนมแม่นั่นเองค่ะ อีกทั้งใบกะเพรายังช่วยลดอาการท้องผูก ท้องเฟ้อ ในคนท้องอีกด้วยนะคะ เจ็ด ฟักทอง อาหารบำรุงน้ำนมก่อนคลอดต้องฟักทองเลยค่ะ ที่นอกจากช่วยขับน้ำนมให้มากขึ้นแล้ว ยังมีวิตามินต่างๆ และใยอาหารที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายตอนท้องทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ จบกันไปแล้วกับอาหารทั้งเจ็ดอย่างที่แม่ท้องสามารถกินได้เพื่อกระตุ้นน้ำนมตั้งแต่ตอนท้องค่ะ มาลองเพิ่มเมนูอาหารกับอาหารกลุ่มนี้ดูนะคะ รับรองว่าหลังคลอดน้ำนมพุ่งปรี๊ดพร้อมให้ลูกแน่นอนค่ะ น้ำนมแม่คือสายใยรักที่ส่งให้ลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย